พวกเราจะตายก่อนซะนะ
ระวังตัวด้วย
ระวังเจ้ากูให้ดีนะ
ทำไม
ขนาดพวกกูยังต้องระวังกันเองยังต้องระวังกันเอง
ระวังตัวขนุน เดี๋ยวเราจัดการเอง
เอาเลย
กูเนี่ยเว้ยขุนโจรกฤษณะ
กิษณะ
ใช่
มึงเป็นใครวะ ฮะ
กูเนี่ยขุนโจรกฤษณะ
ไอ้พวกโจร บอกกูมาสิว่ามึงชื่ออะไร
ก็กูเนี่ยกฤษณะ
เบื้องหน้าของมึง ชื่อว่าขนุนพวกเอ็งน่ะคือใครมึงบอกมาดิ
พี่ครับไอเนี่ยชื่อกฤษณะ
เฮ้ยอะไรขนุนระวัง
เกือบแล้วมันหลอกล่อกระบอกฉันมันไม่ยอมบอกชื่อจริง
โอ้มันบอกมึงสามสี่หน้าเลยมันบอกมึงสามสี่หน้าเลย
จริง
หรือกระบองเป็นยักษ์เลยมึง
พวกเราจะตายก่อนซะนะมันว่า
แม่งดาบน่ากลัวจังเลย
ศัตรู ขนุน
พระเจ้าค่ะ
เข้าไปเจรจาสิ
ได้เลย
ระวังตัวด้วย
ระวังเจ้ากูให้ดีนะ
ทำไม
ขนาดพวกกูยังต้องระวังกันเองเลย
กูจะแนะนำตัวให้รู้จักกูเนี่ยเว้ยขุนโจรกฤษณะ
กิษณะ
ใช่
ที่มึงมายืนขวางกูขนาดนี้ มึงเป็นใครวะ ฮะ
กูเนี่ยขุนโจรกฤษณะ
ไอ้พวกโจร พวกมึงน่ะมันกระจอก มึงคิดว่ามึงมายืนต่อหน้ากูแล้วกูจะกลัวมึงเหรอ
ไม่
บอกกูมาสิว่ามึงชื่ออะไร
บ้าปะวะ ก็กูเนี่ยกฤษณะ
เบื้องหน้าของมึง ชื่อว่าขนุน พวกเอ็งน่ะคือใคร มึงบอกมาดิ
พี่ครับไอเนี่ยชื่อกฤษณะ
เฮ้ยอะไรขนุนระวัง
เกือบแล้วมันหลอกล่อกระบอกฉันมันไม่ยอมบอกชื่อจริง
โอ้มันบอกมึงสามสี่หน้าเลย
จริง
หรือกระบองเป็นยักษ์เลยมึง
ระวังตัวขนุน เดี๋ยวเราจัดการเอง
เอาเลย ระวังจะไปเชื่อตัวเอง
ไอ้คุณโจรกฤษณะ
เฮ้ย
มึงเหรอวะ ที่ชื่อคุณโจรกฤษณะ
ใช่ เฮ้ย
มึงเตรียมโดนย่ำหน้าได้เลย
มึงคิดผิดนะ
ไม่
ที่จะมาทำศึกทำสงครามกับเราอัศนัย
เป็นไงเกี่ยวล้มไหม
จะล้มไหมเนี่ย
ไม่ล้มขาเขาแข็ง
ลองมองดูเราให้ดีสิวะ
ไม่
แล้วเองจะรู้ว่าเราอัศนัยเนี่ย ไม่ธรรมดาเว้ย
ดูไว้ ดูไว้เลย ดูคนแค่ภายนอก
ไอ้นุ้น
ไม่ทันสู้เลยชัก
อะไรเนี่ย
ขนุน ระวังนะ
ทำไมอ่ะ
มันมีวิชาอาคม
เราเป็นของเราเอง
มันเสกคาถา
มันไม่ได้เสกอะไรเลย มันยืนเฉยๆนิ่งๆใส่แว่นเฉยๆเนี่ย
เข้าไปตกลงกับมันเลย
อะไร
เออว่า
ระหว่างการต่อสู้เนี่ยถ้าเกิดเจ้ากูชักเนี่ยอย่าซ้ำนะ
ตกลง
อะไรอ่ะเป็นไง
แล้วก็ตบบอกขี้
เฮ้ย
เอาเฮ้ย เฮ้ย มันนั่นอยู่
เฮ้ยอะไร
คนเดียวก็พอ
เฮ้ย
ไอ้โดน เฮ้ย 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 ไม่ใช่ เฮ้ย
จะอยู่แค่มึงเอาระเบิดไปเนี่ย
แล้วแล้ว เฮ้ยปึ้ง ไอ้พวกนั้น